อันนี้เป็นไม้ไม้พยุง
อ่าไม้พยุง
แปรรูป โอ้ยังไม่แปรรูป
ยังไม่แปลเป็นท่อนกลมอยู่
เป็นท่อนกลมอยู่ ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่าจะมีการลักลอบขนไม้พยุงเนาะ
อ่านี่คือไม้พยุง
อยู่บ้านคำน้ำอ้อมหมู่สิบเจ็ดตำบลนาจรวย จำนวนประมาณแปดท่อน
ท่อนแปดท่อน
ได้รับแจ้งก็เลยมาตรวจสอบ ผู้ต้องหารู้ตัว รีบกระจายไม้
แม่นปะ
แล้วหลบหนี
เออ ใช่
ทั้งทั้งหมดตอนที่ซุ่มอยู่ประมาณ <coughs> ครบแล้วเนาะ อาจ เขากำลังไปหาอยู่อาจอาจจะครบแล้วเนาะ
สาม
มันกระจายกันหนี
โอ้ยนี่ละแม่นแม่นแม่น รถนั่งกัน
มันกระจายกันหนี หนึ่ง ไม้พยุงท่อนกลม พยุงท่อนกลม ในวันนี้วันที่ สามสิงหาคม ขณะนี้เป็นเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาที ร้อยตำรวจตรีศักดาหงทรง รองสารวัตร ป้องกันปราบปราม พร้อมด้วย ร้อยตำรวจตรี
ไปเบิ่งกันมัน
สุทธิศักดิ์สิริโท ร้อยเวรสองศูนย์ ทำหน้าที่ตรวจสอบไม้พยุง ในเขตบ้านคำน้ำอ้อมหมู่สิบเจ็ดตำบลนาจรวย
ผมชาวบ้าน
พร้อมด้วย ราษฎร เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง
กำนันตำบลนาจรวย
กำนันตำบลนาจรวยนายบัญญัติวรรณเสน ได้ร่วมกัน ตรวจสอบไม้พยุง ท่อนกลม
นั่นเราต้องใช้ในรถขนาดนี้ รถขนาด
ครับ ถ้าถ้ามีรอยสงสัยก็ตรวจสอบได้
รถก็ดอกคันนี้ได้แค่รถ
อืม
รถคันนี้นะคันนี้แหละรถ
โอ้ยรถจอดนี้ก็แมนแล้วนั่นคงจะใช่ ใช่ใช่ถ้าไม่มีเจ้ามาแสดงตัวเป็นเจ้าของถ้ามีร่องรอย เปลือกไม้พยุง สามารถตรวจสอบรถต้องสงสัยได้คูโบต้า นะครับ พ่อกำนันเชิญทางนี้นะครับมาตรวจสอบรถ คูโบต้าด้วยกัน ขอขอบคุณคุณประทีปนะครับ ผลสบ้านคำน้ำอ้อม ที่นั่งจอบตั้งแต่สี่โมงเช้า อ่า จอบมานานแล้วนะครับโอ้ ถ้ามีเปลือกไม้ก็มีสิทธิ์นะครับ โอ้รวดเร็วดุจสายฟ้านะครับรถคูโบต้าคันนี้ทำไมจะมาจอดอยู่ทุ่งนาครับ สง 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 อ๋อมี มีเกล็ดไม้ยุงต้องสงสัยนะครับ คงจะคันนี้ก็คงต้องตรวจสอบกันต่อไปนะครับ ไม่มีใครมาแสดงตัวเป็นเจ้าของร่วมกันเป็นพยาน อ๋อมีมีร่องรอยนะครับร่องรอยร่องรอยการลากไม้ลง <laughs> ไม่มีใครมาแสดงตัวเป็นเจ้าของนะครับรถคูโบต้าคันนี้ เจ้าของเถียงหลังนั้นก็มีแล้วนะครับรถคูโบต้า พ่อกำนันให้ตรวจสอบด้วยนะครับ พ่อกำนันนะครับทุกคนหมู่บ้านเรานะครับมาตรวจสอบรถคันนี้นะครับ เพราะว่ารถคันนี้ต้องต้องสงสัยนะครับ
เอิ้นเอิ้นเอิ้นบอกเอิ้นบอกพยานนะว่าพ่อรถอะ
คลิปนั่นหรอคลิปมันเห็นแปด
ต้องสงสัยรถคันนี้
ไม่ไม่
ครับครับอาจจะครบ
ไม่ตัดเออ
ไม่ไม่อาจจะครบนะครับ
ไม่ตัดเห็นหรอบ่ไม่ตัด
ไม่ทับไม่ทับไม่ทับ
ไม่ตาเพี้ยนแล้วครับ
เห็นไม่ตัดโอเค
ไม่ทับ
อ่าโอเคไม่ต้องหานะครับ
ไม่ต้องหา
อ่าพ่อ
เอิ้นเอิ้นบอกคนนั้นว่า
พ่อกำนัน อ่า
เอิ้นพยาบาลนะ
เรียกผู้ใหญ่บ้านบ้านทุกทุกบ้านนะครับไอ้ที่อาบน้ำอยู่ในหนองมานำกันมาร่วมกันตรวจสอบ อ่าของกลางตอนลากนี่ก็
แค่นี้แล้ว
เห็นแต่ห้อยเท้าพ่อกำนันนะครับ
เออแม่นแล้ว
ร่วมดูเออคง
เจ้าไม่ใช่บ่
คงใจ
แม่นแล้วข้องใจไหม
เจ้าไปแม่นเจ้าไม่ใช่บ่ไม่ใช่ไม่ใช่บ่
ครับเออ คงจะใช่นะครับ
เอาเจ้าให้ช่วย
อ๋อ อ่าทุกคนมาร่วมกันเป็นสักขีพยานนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ
อันนี้ละ
อ่า
นี่น่ะหาอยู่น่ะบ่นางอยู่เตียงเรา
อ่าใครมาแสดงตนเป็นเจ้าของก็เชิญนะครับ มีน้ำหนองมีน้ำนี่น้ำบ่อเขียวๆนะครับ
แล้วเจ้าทางไฟ
อ่า น้ำบ่อเขียวๆสวยงามมากนะครับ
เอิ้นมาแล้ววะ
บ้านนี้เขาอาจ อ่าอาจจะทำไร่ทำนานะครับ อ่าพ่อกำนันต้อง เรียกลูกบ้านแล้วโอ้ลูกบ้านนะครับ <laughs> เออ โอ้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนะครับร่วมกับเจ้าหน้าที่อุทยานของเรานะครับอ่าผู้จองนายอยแต่หัวหน้าไม่รู้ขับรถไปไหนตอนนี้ <laughs> เออ ให้ลูกน้องเฝ้าของกลางอยู่ อตอนนี้พ่อกำนันนะครับนำทีมชุดฝ่ายปกครองร่วมตรวจสอบ งานเข้าอีกแล้วกำนัน นี่นะครับเจ้าหน้าที่หน้าตาหล่อๆของเราในตาสีเหล็กนะครับ
เกือบแก้ตัวก็ได้กำนัน นอนเฝ้าอยู่ก็ครับ
โอ้ยย่ายย่ายอันนั้นคนนี้ดีพอเลย ว่า
บ้านไหนบ้านมันมันจึงเรื่องกันวะ
มัน จักบ่จัก
เพราะว่ามันมันจึงเรื่อง
บ่จังว่าผมว่าที่แรกสมพ่อว่ามันเร็วมันเร็วมันก็เร็วเลยมันแล่นมันหนีข้าวเดียวเนาะมันบ่ได้ไปทางไหนมันไปไสบ่ได้แล้วตกสะเพอบ้านนี้คนมันแล่นเข้าป่าเฮาไปพ้อคนอยู่หั่นน่ะมันแล่นลงไตเลยคน ครับนี่ มันจอดรถทิ้งไว้
โอ้ไปเลย
อืม
ปลาปลาแตกเลย
มีรอยวิ่งเข้าป่าวิ่งป่าลาบเลยเป็นรอยไปเลยนะครับรอยวิ่งป่าลาบ โอ้วิ่งป่าลาบโอ้มีรอยเข้าไปเลยนะครับข้างใน โอ้รวดเร็วดุจสายฟ้าแลบนะครับ เร็ววันประหลอด ปล่อยรถทิ้งไว้
แสดงว่าตอนตอนจะเปิดวอน่ะ
ครับเออผมเปิดที่แรกเนาะมันตกใจ ผมเปิดแม่บาทเดียวมันตื่นมันตื่นนี่คนเปิดวอเนาะครับมันตกใจมันเสะเดือดเลย มันจะคิดว่าเขาอยู่ไกลแล้ว โอ้มันวิ่งตัดป่าไปเลยโอ้ย ไม่เหลือแล้ว เจอร่องรอยการวิ่งหนีเข้าป่าแล้วนะครับรถคันนี้คงจะใช่แล้ว รถคันนี้แน่นอน
เปิดวอว้าวโดยมาแสดงว่ามันได้ยินมันแลนเลย
ครับมันจะเดินเลย <laughs> จาดจาดเอาเลยแล้ว ก็จำจำเหรียญหมกแม่มเหรียญหมกลีกันเนี่ย <laughs> จาดเอาบาทเนี่ย ตรวจสอบของกลางเรียบร้อยนะครับทุกคนก็ พักเครื่องไว้ก่อนเท่านี้ ก็ผมนักข่าวคนเดิมนะครับ เอาไว้ เดี๋ยวข่าวต่อหน้าเดี๋ยวจะมีข่าวจับแล้วจะแจ้งจอไปอีก